ครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเมดนี้กันไปกันเถอะ มีคนเล่นเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมีเสียงคนเปิดประตูด้วยไปกันเถอะ ไม่รอช้ามาเลย
I see you.
ประตูก็เปิดเสียงดังแล้วเอ้ยไอ้แกนี่ ไอ้แกนี่ ไอ้แกนี่ ใครก็เปิดประตูดังดังแกะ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 นั่นแหละ ทุกคนไอ้แกนี่ ว้ายมาแล้วว้า วันที่สองแล้วทุกคนทำไงดีวันนี้ ไม่เจอไอ้แกนี่นะ เอ๋ข้างบนต้องมีไอ้แกนี่แน่ๆอุ้ยมันมาแล้วประตูโอเค ขึ้นรถก่อนเลยอ้าวขึ้นได้อีกโอ้โหไม่บ้า ไม่ขึ้นก็บ้าเลย มีบันไดให้เราโกงไหมเนี่ย ไม่มีที่โกงด้วย โอเคเมื่อกี้เป็นวันที่สอง วันนี้เราต้องห้ามกวนคนแกนนี่ตี ห้องนี้ก็ล็อก อยากรู้ว่าในนี้อะไร ประตูไม่ได้แฮะ ไม่มีกุญแจแต่เราเข้าลิฟต์ มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ เราจะขึ้นชั้นสอง ถ้ามีอะไรก็จะขึ้นทางลิฟต์นี่แหละเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยทางนี้ไม่น่าไว้ใจทางนี้ไม่น่าไว้ใจ โอเค เราไปชั้นสามดีกว่าชั้นนี้น่าไว้ใจ เฮ้ย นางไซเรนดีน่าเฮ้ย อันนี้การจะมันได้เด็กกันดิอุ๊ย I see you แกอยู่ไหน ไม่บอกหรอก ถ้าบอกไปต้องต้องตาย โอ้ยแกเป็นดีนะโอ้ย ยแกนี่โอ้ไม่ใช่แกนี่ประตูประตูโอ้ยมาแล้วประตู ประตูไม่เอาขึ้นลิฟต์ดีกว่า ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์สิขึ้น โอเค ไปชั้นหนึ่งดีกว่า ชั้นสองไม่น่าไว้ใจ ไม่เพื่อนขอบคุณที่มาเล่นนะ เฮ้ย นี่แอบก่อนดีไหม ขอแอบก่อนดีกว่าปิดประตูด้วย ปลอดภัยเฮ้ยขอบคุณ เฮ้ยเพื่อนมันเปิดประตูทำไม เฮ้ยมีตู้ให้เราแอบไหมแอบได้ไหมเนี่ย แอบไม่ได้อีกตายเชียว อุ้ยยายแกนี่อีไม่ใช่ยายแกนี่สิคุณตาอุ้ยยายแกนี่อ่า เฮ้ยทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้เฉยเลย อยากอยากรู้เพื่อนทำอะไรกันอย่างเงี้ยน่ะ อ๋อหาเขาหาของเอ้ยปิดประตูทำไมเปิด เปิดใครก็ได้มีกุญแจ เปิดประตูให้ฉันหน่อย โอ้โหปิดทำไมเนี่ย เปิดสิเพื่อนใครมีกุญแจไหมเนี่ย
I see you.
เปิด เปิด โอ้โหต้องออกแมปใช่ไหมเนี่ยวันนี้ เปิด มีกุญแจไหมเนี่ยคนเนี้ย เปิดแล้วฉันไม่อยากอยู่ในนี้นาน เฮ้ย เปิดให้แล้ว เราจะขังนางไว้ในนี้ดีไหม ข้อหา ทำเรานัก เจ๊เอ๋ ทำอะไรกันฮะ เล่นประตูได้อุ้ยคุณตา ประตู ปิดประตูปิดประตูก่อนแอบแอบแอบเลย แอบแอบปิดประตูก่อน ปลอดภัยแล้ว ปึ๊บ ไม่น่าไว้ใจ จะออกไปแล้ววิ่งเลยนะโอเคทุกคนสามตอนหนึ่ง เปิดประตูไปแล้ว ลงชั้นใต้ดินเปิดโอเค เกือบไม่รอดเลย แล้วไปแกไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้โหเต็มเลย นึกว่าแกจะเป็นคนดีอีก รอบค้นบ้านล่ะโอ้โหทำโคกระจกพังอีก ถ้าคุณยายรู้นะคุณยายทำเราแน่ จะเอ๋ เฮ้ยกุญแจ ได้กุญแจหนึ่งดอกแล้ว รีบไปตรงนู้นดีกว่าจะได้พาไป จะได้ไปชั้นสอง ขึ้นลิฟต์ อ้าวมันไปไม่ได้เหรอไง มันจะไปชั้น ชั้น เท่าไหร่วะ ชั้นสามแม่อืม ไม่มีทางเลือกแล้ว
I see
อุ้ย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 
you.
ทะเลดีน่าก็ช่าง เราจะไปชั้นสาม เฮ้ยฉันนี้ไม่น่าไว้ใจ เปิดประตูสิโอ้โห มันหรือเปล่า เปิดไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า เอ๊ะเป็นข้างบนไหม ไม่อยู่โอเค เปิดประตู ไม่มีมารยาทเลย อุ๊ยต้องการไม้ อุ๊ย รู้แล้ว เหมือนเราเจอไม้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ แล้วเราจะเอาไม้มาวางไว้โอเค คิดเหมือนที่ผมคิดไหมครับ โอเค ไม้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ นี่ไง
I see you.
จะขึ้นไปชั้นสามเพื่อเอาไม้ไปวาง อุ้ยคุณตา เรียบร้อย เปิดประตู โอ้โห เป็นเกมที่ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ เปิดประตูสิ ฉันบอกให้เปิดให้มันใหญ่ๆเลยให้มันเลย เอ้า รู้ว่ารู้เพื่ออะไร เอ๊ะ ห้องนี้มีมีอะไรอ่ะ อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค เปิดขอบคุณที่เปิดประตูให้ นักแสดงอนุญาตให้เอาไม้ลง เฮ้ย เห็นไหม ไม้หายก็ตายเลย
I see you.
อ้าว มันเริ่มใหม่ที่นี่เหรอ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปนะครับ สำหรับความวุ่นวายในเกมนะครับ คือเอาจริงๆป่ะ นี้ใครฆ่าเรา นี่เลย ตัวนี้เลย มันจะฆ่าเราได้แต่ครั้งหน้าถ้าเราจะเล่นมันนันเราจะ เราจะฆ่ามันบ้าง โอเค บ๊ายบาย